ก็ ขอกราบถวายความเคารพอาจารย์สุชนสุชโน และก็ขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูป วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีแล้วก็วันมงคลอีกวันหนึ่งที่ ได้เห็นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จากเมืองสกอตแลนด์แล้วก็มีที่อังกฤษด้วย ที่ได้เข้ามาทำบุญกฐินทานในครั้งนี้ กฐินทานนั้นคือการถวายทานเฉพาะกาล กล่าวคือปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวโยม ปีหนึ่งมีครั้งเดียว เฉพาะช่วงที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ จัดทำก็คือแรม15ค่ำเดือน11จนไปถึงแรม ขึ้น15ค่ำเดือน12มีแค่ช่วง1เดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญเฉพาะกาลที่มีอานิสงส์มาก
ไม่ต้องนี่จ้ะ
แล้วก็วัดวรปุญญะนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่กำลังก่อสร้าง ยอดโยมทั้งหลายที่เข้ามาบริเวณที่ลานจอดรถก็จะเห็นว่ากำลังก่อสร้างอยู่ ก็ต้องการปัจจัยในจำนวนมากในการบูรณะแล้วก็สร้าง
ฮะ
พระอุโบสถใช่ไหมครับอาจารย์ ซึ่งก็ใช้เงินจำนวนเยอะนะญาติโยมทั้งหลาย
21
พระอาจารย์ท่านก็คาดหวังกับญาติโยมเพราะว่าท่านก็ไปทำงานเองไม่ได้นะญาติโยม
ยี่
ก็จะกล่าวว่าวัดวรปุญญะนี้นี่เมื่
เบอร์อะไร21เหรอ
อวานนี้มีโยมถามว่าแปลว่าอะไร
21
ก็วระนี่แปลว่าประเสริฐ ปุญญะก็คือ
เบอร์ 21
บุญแปลว่าร่มเย็น
ต้นที่21
แปลโดยรวมก็คือแปลว่าบุญที่ประเสริฐเป็นชื่อวัดนะโยม
ใช่ไหม อันนี้
ก็จะกล่าวถึงบุญก็จะมีอย่างแรกนะโยมก็คือการทำบุญ
ต้น 21 อ๋อต้องเขียนต้นใช่ไหม
ทำบุญนี่เราต้องวางแผนก่อน
ยากเลย
วางแผนขั้นตอนแรกคือ หาปฏิคาหกคือผู้รับ
ใช่ใช่ต้น1 ต้น2ต้น 3
คนไทยนี่หลายคนบอกว่า ทำบุญกับใครก็ได้บุญอันนั้นก็จริงนะโยม
โอเคใส่แล้วนะ
ทำบุญกับใครก็ได้บุญ
ใส่แล้วนะ
สิงสาราสัตว์ก็ได้บุญ แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเรานี้นี่จำแนกว่าการทำบุญนั้นน่ะคือการสละให้ทานคือสละยังไงให้มีประโยชน์โยม อย่างแรกคือสละช่วยเหลือสิงสาราสัตว์ก็มีประโยชน์เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ สัตว์โลก อย่างที่สองก็คือช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกัน อันนี้ก็คือมีคุณธรรมขึ้นมาโยม พระพุทธเจ้านี่ทรงเน้นย้ำเรื่องคุณธรรม ให้ทานแล้วมีประโยชน์ต่อคนไหนใครมีประโยชน์มาก คนนั้นมีอานิสงส์มาก แล้วก็ ชาวพุทธเราเนี่ย ก็จะแบ่งว่าให้ทานแก่คนธรรมดา ทานแก่คนรักษาศีลห้า ทานแก่สามเณรถือศีล10แล้วก็ศีล220แล้วก็ภิกษุณีนะโยม โดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
No
ทานที่มีอานิสงส์มากที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ก็คือถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข
รอเขา นับที่หลัง ซองก่อน เขาจะใส่รวมซองก่อน
ก่อนจะทำบุญเราต้องวางแผนก่อนว่าจะ
ไปนับ
ถวายทานแก่ใคร เราจะเห็นได้ว่าวันนี้นี่ช่วงเช้านะโยม
มันต้น
ก็จะมีการถวายทานแล้วก็มีถวายข้าวพระพุทธก่อน ซึ่งชาวไทยเราเนี่ยถือว่ามี
กรรมการเขาก็จะนับอีกรอบ
การทำบุญแล้วมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานก็ถือว่ามีอานิสงส์มาก
ใช่ใช่
เมื่อเช้านี้เราก็ได้ทำไปแล้ว ตอนนี้ก็พระประธานก็อยู่ด้านหลังเราเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวถ้าเข้าอุโบสถเสร็จก็จะได้ช่วยให้โยมช่วยแบกกันไปนะ คนละไม้คนละมือนะ เมื่อเราเลือกปฏิคาหกได้แล้วก็คือญาติโยมก็เลือกวัดวรปุญญะนะแล้วก็มีพระอาจารย์ สุชนซึ่ง เมื่อกี้อาตมาก็ได้กล่าวนะว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมแล้วก็มีศีลธรรม เหมาะสมแก่การรับผ้าพระกฐิน
เอาหน้าซองไหมคะ
ที่เมื่อสักครู่อาตมากล่าวไป อย่างที่สองก็คือ
นุชลอง
เราก็คิดเรื่องว่า
ไม่ต้องอาจจะเป็นทีหลังก็ได้
ทำบุญแล้วเนี่ยทำบุญไปเพื่ออะไร อย่างแรกก็คือ ต้องทำบุญเพื่อตัวเอง
นับก่อน
ใช่ไหมโยม ทำบุญเพื่อตัวเองเราปรารถนาอันไหน ปรารถนาโภคทรัพย์ อย่างแรกเลยทุกคนปรารถนาทำบุญแล้วขอหวย <laughs> ปรารถนาโภคทรัพย์นะโยม
อันนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย
อย่างที่สองก็คือ
เขียนให้ลุง
ปรารถนา บริวารก็คือต้องการมีเพื่อนฝูงที่ดี
เขียนเลยเขียนลุง
ไม่ใช่ว่าแก่ตัวไปแล้วก็อยู่คนเดียวไม่มีใครเลี้ยงอันนี้พระพุทธเจ้าก็ทรง บอกชี้ทางนะโยมว่า
ตัก
ทำบุญ
ก็ไก่
ทำเองไม่ชักชวนคนอื่น
ไก่ ก็ไก่
ก็จะเป็นเศรษฐีแต่ไม่มีเพื่อน
300
ไม่มีมิตรแท้
ได้นะ
ไม่ทำบุญแต่ว่าชักชวนคนอื่นก็เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีตังค์แต่ว่ามีเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายเยอะแถวประเทศไทยก็จะเห็น
320 ไม่ใช่เหรอ นับ
แล้วก็อย่างที่สามก็คือ ทำบุญด้วยชักชวนคนอื่นด้วยอันนี้เป็นอานิสงส์สูงสุด
200
ก็คือว่า ได้ทั้งโภคทรัพย์ได้ทั้งบริวารเนี่ย ครั้นี้อาตมาก็เห็นนะญาติโยมพากันมาไม่มีใครมาคนเดียวนะพาลูกพาหลานแล้วก็ชักชวนมา ในต้นกฐินนั้นน่ะ
ไม่รู้20
ก็มี
30ก็ไม่รู้
ปัจจัยจากหลายส่วนที่เราเตรียมการกันมาก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยแล้วก็ชักชวนคนอื่นด้วยคราวนี้ไม่ใช่แค่ถูกหวยแล้วก็จะมีเพื่อนที่ดีมีบริวารที่ดี
100 30 40 50
เวลาเราตกทุกข์เนี่ยก็จะมีเพื่อนเราเนี่ยคอยช่วยเหลือนะ
60 90
อย่างที่สามในการทำทานนะสเต็ปที่สามต่อไปก็คือเจตนาการเขาว่าอย่างนั้น เจตนาการก็คือการทำบุญ โดยนึกถึงเจตนาสามเวลา ก่อนทำ ขณะทำแล้วก็หลังทำ
60 70 80
ก่อนทำนี่
100
วันนี้ก็จะเห็นว่าเจ้าภาพหลักเองก็คือคุณโยม
อันนี้ 100นับดู 100 นับดู
เอกราชนะ
2
แล้วก็คุณโยมจิราพร
4
ก็จะได้เตรียมการมาก่อนเวลาเตรียมการเตรียมต้นกฐินเตรียมปัจจัยอันนี้คือเจตนาธรรม
นี่อีก100 เป็น 200
ที่ด้วยใจบริสุทธิ์นะโยมนะ ตั้งใจมาญาติโยมอาตมาที่อยู่วัดพุทธประทีปเนี่ยเจอโยมคนหนึ่ง
90 80 90 101 9 320
เขาจะเตรียมการ1 ปี ใช้เวลาเตรียมการ1 ปีทำบุญเสร็จปีนี้ปีหน้าวางแผนแล้วว่าจะทำอะไร โยมท่านนี้ก็ โยมแดงนะอาตมาเห็นก็
จิราพร
ถามเขาว่า โยมพับเหรียญไอ้โปรยทานเนี่ย ทำไมพับเยอะพับได้เยอะยังมีเวลาขนาดไหนว่างั้น โยมก็บอกว่า จบเทศมหาชาติเนี่ยโยมจะวางแผนแล้วว่าปีหน้าจะจองกันไหนว่างั้น จองเสร็จปุ๊บก็วางแผนแล้วว่าจะทำอะไรเนี่ย จากนั้นก็พับวันละ10 20วันละ10 20 1 ปีได้มา 2-3 พัน โยมเจตนาแรกคือเรียกว่าก่อนให้ทาน ก็ต้องมีความตั้งใจ แล้วก็ด้วยใจด้วยดีไม่โดนใครบังคับมา อย่างที่สองก็คือ มุญญเจตนา ก็คือว่าขณะทำ วันนี้ก็เห็นหน้าญาติโยมมาแล้วมีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใส บางคนก็เห็นต้น กฐินแห้งๆอยู่ก็ยังไปปักเพิ่มเติมนะแล้วก็ ยังมีชักชวนคนอื่นด้วยอาตมาก็โดนชักชวนอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน อาตมาก็ปักเองด้วยโดนชักชวนด้วยนะโยม ขณะทำนี่ก็เราก็มีเรียกว่าจิตใจที่ปีตินะโยมจิตใจที่ปีติอยากช่วยเหลือวัด วรปุญญะอยากที่จะให้อาจารย์สุชนเนี่ย
ใช่ไม่บวกเหรอไม่บวกเหรอ
สร้างพระอุโบสถเสร็จไวๆ แล้วก็เพิ่มปัจจัยเข้ามาในต้นกฐินอย่างที่ญาติโยมเห็นหลายต้นมากเลยนะ แม้ว่าจะต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ถ้าสั่งสมไปเรื่อยๆก็เต็มนะ เหมือนอาตมาที่เดินบิณฑบาตเมื่อกี้ ใส่คนละช้อนคนละช้อนกว่าจะถึงวันสุดท้ายเต็มบาตรพอดี โยมบุญก็เช่นกันก็สั่งสมไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยโยม สักพักก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่
2,200
พอเงินก้อนใหญ่แล้ววันหนึ่งโยม สร้างพระอุโบสถที่สกอตแลนด์เสร็จเนี่ย น่าจะเป็นที่แห่งแรกนะอาจารย์ โยมก็มาดูมาชม
You want me to count?
แล้วก็วันไหนเบื่อๆเครียดๆก็มานั่งสมาธิสวดมนต์ได้ ซึ่งวัดก็เป็นสถานที่ สำหรับชาวบ้านชาวชนชาวคนพุทธอยู่แล้วที่จะให้เข้ามาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิพระก็ไม่ได้ห่วงโยมมาตอนไหนก็เปิดตอนนั้นแล้วก็ยินดีด้วยนะ แล้วก็การที่สามก็คืออปรเจตนาก็คือเจตนาหลังจากที่ เราท่านทั้งหลายเนี่ยทำบุญแล้ว หมายความว่าเมื่อทำบุญแล้วเนี่ย
95
นึกถึงบุญเนี่ยก็เป็นกุศล วันนี้ทอดผ้าป่าหลังจากสร้างอุโบสถเสร็จเนี่ย เห็นอุโบสถก็เป็นกุศล มีเรื่องนี้ในพุทธประวัตินะเป็นนางวิสาขา
119
มหาอุบาสิกา ทำบุญใหญ่สร้างโลหะปราสาทเสร็จเนี่ย ยิ้มแย้มพระโสดาบันนะ
นะ
ยิ้มแย้มฟ้อนรำเพราะว่าอะไรโยมเพราะว่าอิ่มบุญ เพราะว่าอิ่มบุญ ความตั้งใจตั้งแต่ก่อนทำขณะทำ พอหลังทำปุ๊บสำเร็จผลอิ่มบุญเนี่ย เดี๋ยวบวชเสร็จโยมก็มาชมนะแต่ว่าอย่ามาฟ้อนรำนะเดี๋ยวหัวเราะคนเดียวนี่เดี๋ยวเขาว่า เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อนับครั้งแรกก็คือเจตนาแรกก็คือ เรียกว่าถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเป็นประธานนั่งอยู่เบื้องหลังนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์มาก ญาติโยมที่เข้ามาทำวันนี้ก็ถือว่าเป็นการถวายทานที่มีอานิสงส์สูงสุด แล้วก็ได้ชักชวนคนอื่นแล้วก็ได้ทำเองก็ได้ทั้งบริวารสมบัติโภคทรัพย์สมบัติ แล้วก็สุดท้ายก็คือประกอบด้วยเจตนาสามที่จะเพิ่มพูน กุศลจากปกติทำบุญได้โภคทรัพย์ หนึ่งพอเจตนาสามครบนี้ก็จะคูณสามขึ้นไปเรื่อยๆนะโยม ก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพนะ ก็คือคุณโยมเอกราชและปุญญภักดีแล้วก็คุณโยมจิราพร ภักประภัยและครอบครัวแล้วก็ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้แล้วก็ที่กลับไปแล้วแล้วก็ที่ไม่ได้อยู่แล้วก็ ทุกคนที่โยม เชิญชวนชักชวนมาทำบุญสร้างวัดใน ที่สกอตแลนด์วัดวรปุญญะแห่งนี้ก็ขออานิสงส์นี้ จงเป็นพลวะปัจจัยให้โยมทั้งหลายเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญขอคำว่าไม่มีจงอย่าได้มีแก่ญาติโยมทั้งหลายนะ สาธุนะโยมนะสาธุสาธุ
ขออนุโมทนานะญาติโยมทราบไหมว่า ท่านอาจารย์อภิมุขเนี่ยเมื่อเช้านี้ได้รับข่าวดี นะนั่นก็คือว่า ท่าน ได้รับเป็นพระครูนะ ช่วยสาธุการหน่อยสาธุ นะเห็นไหม มาถึงอาบดีนปั๊บได้เป็นพระครูเลย
บุญของการก่อสร้าง